ແບບຕ້ອງລ້າງຄັກໆຫັ້ນນະ ເຮົາຕ້ອງແບບລ້າງແບບສະອາດສະອາດເນາະ. อันนี้สิเป็นไส้อ่อน ไส้หมูอ่อน เฮาต้มก็ได้ ต้มจ้ำแจ่ว หรือว่าปิ้งก็แซ่บ สีสันเนาะ โตนี้แฮงเป็นตาแซ่บพี่น้อง โดยกราบสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ โดยมาพบพ้อกับน้องราตรีพี่น้องยามแลงเนาะ บรรยากาศฝนตกริน แต่ว่าตกบ่ได้แฮงปานใดเนาะ บ่ฮู้ว่าทางใดสิตกแฮงหั้นนะ ตอนนี้ก็เสียงฟ้าแตกทางอื่นเนาะ ท้องฟ้าก็เป็นสีบัวสีหยังเนาะ ฟ้าเริ่มค่ำแล้ว 6 โมงแล้ว ว้าติโต สิมาเฮ็ดกินเนาะพี่น้อง ก็เลยมาเปิดคลิปเบิ่งบรรยากาศก่อน ลมๆมาแล้วพู้น หากันนึ่งข้าวสุกหว่างกี้นี่แหละ มื้อนี้คือสิฝนตกเนาะ ไคแต่ว่านึ่งข้าวอิหยังแล้วแล้ว ย่านลมเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิไปเฮ็ดกินก่อน ทางตลาดหลัก 8 ตกแฮงๆเนาะ ทางหม่องขายของอยู่ของกินพู้นแหละ แต่ว่าทางเฮือนเฮาน่ะบ่มีฝน มีแต่เสียงฟ้าแตกแล้วก็รินๆมาหน่อยหนึ่ง คือสิตอนกลางคืนพู้นแหละเนาะ เอาพี่น้อง เดี๋ยวก็สิไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเนาะ มาเปิดเบิ่งบรรยากาศ ค่ำมืดแล้วเนาะ โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ พี่น้อง เปิดมาบัดนี้กะพอดีหม้อฟดนะ เฮาใส่ตะไคร้ลงไป เพราะว่าเฮาสิต้มไส้หมูมื้อนี้ มาต้มไส้หมู ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ ล้างมาคักแล้ว เฮาสิปิ้ง แต่ว่าต้มก่อน เพราะว่าถ้าว่าเฮาปิ้งเลยนะ มันสิสุกบ่คักเนาะ เฮาต้องอันนี้ก่อน ล้างมาเรียบร้อยแล้ว ต้มให้แบบสุกก่อนเนาะ แล้วเฮาก็มาปิ้ง มันจั่งหอมกรอบ อันนี้สิเป็นเกลือเนาะ เฮาใส่เกลือล้าๆ แบบบ่ได้ใส่อันแป้งนัว ผงชูรสบ่ได้ใส่เนาะ ถ้าใส่ตอนนั้นเฮาปิ้ง เฮาก็ยังสิมาใส่ อันนี้ใส่พอนัวๆหน่อยนึง บรรยากาศฝนตกรินพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศีลเนาะ ทางฝั่งลาวเฮา วันศีลวันพระหั้นแหละ วันศีลใหญ่วันพระใหญ่ มื้อเช้านี้ลงไปใส่บาตรเนาะ เพราะว่าเฮาก็ว่างตอนเช้านี่ แล้วเวียกไปใส่บาตร เพิ่นใส่ประมาณ 7-8 โมงนี่แหละ อันนี้สิเป็นหมากแตงเนาะ <laughs> หน่วยบ่อยากงามเลย เฮาสิมาปอกกิน ตำก็ได้ หรือว่าจ้ำแจ่วก็ได้เนาะ บ่อยากงามปานใดเนาะ มันอยากอันนั้น แต่ว่าเฮาปอกกาบก่อน ปอกใส่นี่ก่อน เพราะว่าแต่เคยปิ้งก็ต้องได้ต้มก่อนหั้นนะ บ่ฮู้ว่าสูตรผู้อื่นสิเฮ็ดจั่งใด ถ้าผู้ใดบ่ต้มก็ได้ เพราะว่าบ่ต้มมันก็ปิ้งยากๆ หน่อยหนึ่ง นอกจากว่าเฮาเสียบใส่ไม้ วานนี้ก็เฮ็ดกินเนาะ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดกิน <laughs> มาเฮ็ดกินคือเก่าพี่น้อง บ่ได้ไปไส วันศีลวันพระ ฝนก็ตกเนาะ ฝนตกรินเด้นี่ คือสิได้ยินอยู่เสียงฝน ทางนอกผู้แฮงแฮง น้ำไหลอยู่ บัดแถวพี้ผัดบ่ตกปานใดเนาะ มันเป็นนำบางบ่อน มันบ่งามเนาะ เฮาสิเอากะ มันอยากขม มันเป็นจั่งซี้ เฮาปอกแล้วเฮาก็สิกินกับอันนี้แหละ ปิ้งไส้เนาะ จ้ำแจ่วอีหยังหั้นนะ แนวปอกก็มีอยู่ แต่ว่าเฮาบ่เลิกเนาะ เฮาเลยเอามีดปอก เพราะว่าบ่เคยใช้ปานใด ก็เลยบ่อยากชิน แตงเนาะ หน่วยน้อยก็ดอก ให้ผดดนๆ ก่อน เฮาก็ปรุง แล้วก็มาปิ้งบัดนี้ ฝนก็เริ่มมาแฮงเลย <laughs> เฮ็ดแล้วอยู่บ่เนาะ ค่ำมาแล้วก็ตก ตอนซื้อแท่งมานะบ่ได้ตกเลยพี่น้อง แบบตั้งแต่ซื้อแท่งมาหากับมื้อนี้แหละ <laughs> แบบจนบ่มีน้ำหั้นนะ ก็จำเป็นได้ซื้อคือเก่า เพราะว่าสิถ้าได้น้ำฝนก็บ่มีน้ำใช้เนาะ แบบจักเป็นแนวใด ซื้อแท่งมาบัดใดก็เซาตกตลอด แบบตกก็บ่แฮง พอดีแบบชุ่ม ในเฮือนนี่ก็มีสี่แท่งนะเนาะ รวมเบิดนะ ทางหน้าอันหนึ่ง แล้วก็หม่องอาบอันหนึ่ง แล้วก็ตัวใส่ทางนอกอีก ตอนแรกก็คิดว่ามาเตรียมน้ำฝน เฮาเตรียมโต่งน้ำฝนเนาะ ถ้าฝนตก เพราะว่าจั่งว่าบ่ได้ซื้อว่ะ เฮาก็ต้องเอาแนวมาตองก่อน ถ้าว่าเฮาอยากอาบมันแบบสบาย อาบแบบสะอาดหั้นนะ ตองก่อนเดี๋ยวมันสิสะอาดเนาะ ใบไผ่ก็หลายเนาะแถวเฮือนนี่ เป๊ปซี่ยังออกไปเป๊ปซี่ <laughs> ไปเร็ว ไปก่อน โอ้ย โอ้ เสียงฝนตกลงมาใส่หลังคาเนาะ จับใบไผ่แล้วจังตกเสียงฝนแฮงๆ เฮ้ย เอาปอกแล้ว อุ๊ย เหี้ย เอาอีกก่อน เอาไว้ตำเนาะ ถ้าว่าเหลือก็ตำกินแซ่บ หดแล้วเนาะ กำลังต้มบ่โดนดอก เพราะว่าเฮายังสิมาปิ้งอยู่ ไฟแฮงค่ะ เฮาก็สิเอาลงไปนี่ หลายเติบ บ่ได้ฮอดโลดอกเนาะ แต่ว่ามันก็หลาย ถ้าว่าเฮาต้มแบบต้มกินเลยแล้วก็แบบมันดนเนาะ มันจะเปื่อย แบบคือว่าสิหยาบๆ ใส่กะหยาบอยู่หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวสิไปล้างอันนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวสิมาผาน มาไขมันก่อนเนาะว่าเป็นแนวใด ว้า โอ้ โพดคักอันนี้เนาะ ไส้อ่อนเด้อพี่น้อง บ่แม่นไส้แก่เนาะ ถ้าไส้แก่นะสิขมขม แบบต้องล้างคักๆ หั้นนะ เฮาต้องแบบล้างแบบสะอาดสะอาดเนาะ อันนี้สิเป็นไส้อ่อน ไส้หมูอ่อน เฮาต้มก็ได้ ต้มจ้ำแจ่ว หรือว่าปิ้งก็แซ่บเนาะ ถ้าปิ้งนี่สิมีรสชาติหอม มันก็บ่ได้แพงได้ เพิ่นขายนะ 30 20 พันก็ได้ 40 บาท 30 บาทเนาะ 60 บาทนี่แหละ ประมาณนี้แหละ ลาวเฮาก็ 20 30 เพิ่นก็ขาย ถ้า 100 นี่ก็ประมาณโลเนาะ 100 บาทนี่ได้โลหนึ่ง เพื่อเฮามาต้มกะ <laughs> บ่ได้หลายปานใดดอก ดนๆ หน่อยหนึ่งแล้วเฮาก็สิมาปิ้งเนาะ ถ้าให้ดนๆ หน่อยหนึ่งก่อน เพราะว่าตอนนี้มันก็หดแล้ว สิมาผานก่อนเนาะ อยากแก่เลย ในหั้นนะ ไปแช่เย็นก็แซ่บเลย ตอนแต่เก่าน้องราตรีเคยแต่ขั่วใส่หมูเนาะ แล้วก็ตำ ขั่วใส่หมูกะแบบมันสิมีน้ำหลายเนาะ หมากแตงนะ ซื้อหมูมาแล้วก็ขั่วใส่หมูแบบผักหลายกว่าอาหารหั้นนะ <laughs> หมากแตงสิถืกได้ ถ้าเพิ่นขายอยู่ตลาดกะ ถุง 10 พัน 5,000 เนาะ ยามหมากแตงหลายกะ อาจจะ แต่เก่าก็เคยปลูก ปลูกง่ายอยู่ ได้เต็มจานเลย กินเบิ่งก่อน ว้าว ตักจังไง ว้าว ได้หลายเติบเนาะ หลังจากที่ว่าเฮาตักแล้วเนาะ เฮาก็ไปหมักน้ำมันหอยแล้วก็รสดี เฮาไปหมักเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สิมาใส่ตะไคร้เนาะ ตำเรียบร้อยแล้วนี่ เพราะว่าเพื่อความหอม ถ้ามีใบมะกรูดใส่ก็ได้เนาะ อันนี้เฮาก็ใส่แต่อันนี้แหละ ให้มันหอมๆ เนี่ย เอาบ่วงซาวเนาะ เห็นเจ้าของมาเฮ็ดแนวกินแล้วก็หมากมาเผาแล้วเพิ่น เฮาสิปิ้งแบบนี้เลยเนาะ บ่ได้ใส่ไม้ใส่หยัง แบบปิ้งใส่อันในหีบแบบนี้เลย ถาดปิ้งนี่ล่ะ หอมๆ มักอันนี้ ฟ้าแตกมาเลย ปิ้งไฟเนาะ ຝົນຕົກກໍໄຄ ແຕ່ວ່າຂົນຟືນມາແລ້ວ ຖ້າບໍ່ຂົນມານະ ຢ້ານລົດໄຖຄາ ເພາະວ່າທາງອອກກໍຄືເຫັນເລີຍເນາະ ມີແຕ່ຂີ້ຕົມ ທາງອອກຍາກໆໜ້ອຍໜຶ່ງ. ມາປີ້ງທາງນີ້ ອັນນີ້ປີ້ງໄສ້. ໄຟເຮົາກໍພໍດີເນາະ ບໍ່ແຮງປານໃດ ຖ້າແຮງຫຼາຍມັນກໍຊິໄໝ້ ເອົາແບບພໍດີພໍດີ. ຕັດພາບມາບັດນີ້ ແຫມແລ້ວເນາະ ວ້າ ສີສັນ ແບບວ່າເຮົາອັນໝັກບໍ່ໄດ້ໃສ່ນ້ຳຕານເນາະ ຖ້າວ່າໃສ່ນ້ຳຕານນີ້ຄືຊິໄໝ້ແຮງ ເພາະວ່າມັນຊິບໍ່ຖືກກັນ. ນີ້ເປັນໃບຕະໄຄເນາະ ໄຟກໍບໍ່ໄດ້ແຮງປານໃດດອກ ເພາະວ່າໃຊ້ໄຟແຮງຫຼາຍ ດຽວມັນຊິໄໝ້ກ່ອນສຸກ. ວ້າ ສີສັນເນາະ ໂຕນີ້ແຮງເປັນຕາແຊບພີ່ນ້ອງ. ທາງຂອກນີ້ຍັງບໍ່ແຫມ ໂຕຢາກໄໝ້ກໍມີ. ຝັ່ງໄທຝົນຕົກຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ທາງນີ້ຄືອັນຟ້າຮ້ອງຢູ່ເນາະ. ຖ້າເຮົາອັນໃສ່ນ້ຳຕານນີ້ຕ້ອງໄດ້ພິກດຸໆເລີຍ ເພາະວ່າມັນຊິໄໝ້. ແຕ່ເກົ່ານ້ອງລາຕີກໍເຄີຍໄປປີ້ງເປັດອີ່ຫຍັງເນາະ ເຄີຍໄປປີ້ງເປັດໃຫ້ເພິ່ນ ແບບເພິ່ນຂາຍປີ້ງເປັດອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ ໄໝ້ແບບໄໝ້ໄວແຮງ ຕ້ອງໄດ້ເອົານ້ຳມາຫົດພາຍຕະຫຼອດເລີຍ. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເຮົາກໍຮູ້ແລ້ວ ເຮົາກໍບໍ່ໃສ່ເນາະ. ອັນນີ້ເລີ່ມສຸກແລ້ວ ນ່າກິນ ມາເດີ ແຊບໆ. ໂອ້ ອາຍທວນໆເນາະ. ບັນຍາກາດກໍມືດຕື້ໆທາງນອກ <laughs> ມືດແລ້ວເນາະ ມີແຕ່ໄຟໂຊລາເຊວຢູ່ນອກ. ຖ່ານເລີ່ມແຫ້ງລະ ກີ້ນີ້ໄຟບໍ່ແຮງ.
ตัวนี้เกือบไหม้ ไฟแฮงเกิน ตอนนี้สุกแล้วเนาะ เฮาก็ดนๆ หน่อยหนึ่ง เพราะว่าย้านบ่สุก แต่ว่าบ่ได้ไหม้พี่น้อง พอดีงามหั้นนะ ปิ้งไส้เนาะ เป๊ปซี่ก็มาเผาแหละ ไปเป๊ปซี่ยับไปเร็ว แหมหลายก็บ่คักเนาะ เอาพอดีพอดี พอดีแบบเหลืองๆ บ่แม่นสีแบบแดงๆ งามๆ เนาะ ตัวนี้ก็สุกเบิดเลย ว้า พี่น้อง สีสัน หอมๆ เนาะ ตัวนี้เป็นน้ำมันปิ้งให้เป๊ปซี่ น้ำมันแบบมันแห้งนะ ก็เลยบ่เอา เดี๋ยวเราสิมาซอยก่อนเนาะ ถ้ากิน มื้อนี้บ่ได้กินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลยเนาะ ถ้ากินพร้อมกัน ฝนก็สิตกแน่เลย อากาศมันบ่ดีเลย ลมเนาะ ย้านแต่ลม <laughs> ลมแฮงหั้นนะ เฮาก็สิมาซอยไว้เลย ปิ้งไส้ฮ้อนๆ เนาะ แบบมันฮ้อนก็เลยบ่ได้เอามือจับ ตัวนี้กรอบๆ เย็นเลยเนาะ เลยเอามือจับนำได้ กรอบแฮงเนาะ ซิมเบิ่ง แซ่บ เนี่ยแหละ ซอยไว้หน่อยหนึ่ง เป็นหมากแตงเนาะ เอาปิ้งให้เป๊ปซี่ ประมาณ ก็พี่น้องมีแต่ว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วเลยเนาะน้องราตรีก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้อง มาปิ้งใส่หมูมื้อนี้กันเนาะบ่มีหยังหลายเมนูเดียว ปิ้งใส่หมู กะสิจ้ำแจ่วหั่นแหละเนาะถ้ากินพร้อมกันพี่น้องเลยเนาะมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อเนาะ มื้อนี้บ่ได้กินแฮมเบอร์ โดยเอาพี่น้องคลิปนี้น้องราตรีก็สิขอลาไปก่อนเด้อเนาะถ้าพบพ้อคลิปหน้าเด้อโดยคลิปนี้น้องราตรีก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อที่รับชมคลิปและก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยจากคลิปนี้ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี